สวัสดีค่ะ วันนี้ดอกไม้กำลังสวยนะคะ ดอกดกมากเลยค่ะทุกคน เขาก็จะโน้มกิ่งไปทั่วนะคะ เกะกะไปหมดเลย เดี๋ยวเรามาจัดให้เป็นระเบียบกันนะคะ ดอกใหญ่กลิ่นหอมนะคะทุกคน สีแดงสดใสนะคะเพาะง่ายค่ะทุกคนเพียงแค่เราตัดกิ่งนี่แหละนะ เสียบไว้ เขาก็ขึ้นนะคะ เสียบไว้กลางแดดกลางหิมะนี่แหละนะคะ พอหิมะละลายเขาก็ขึ้นอยู่นะ เราจะทำให้เขาสูงขึ้นข้างบนนะคะ เพื่อไม่ให้เขาเอ็นซ้ายเอียงขวานะคะลมแรงค่ะทุกคนเนาะ รีบทำให้เสร็จนะคะ ดอกนี้หลังจากนั้นก็จะมีเม็ดนะคะ ถ้าเราไม่ตัดทิ้งนะคะ เม็ดนี้เอาไปปลูกได้นะคะ พี่เคยปลูกแล้วมันขึ้นนะ แต่เราก็ไม่เก็บไว้เนาะ เพราะว่าไอเราต้องแต่งกิ่งเพื่อที่จะให้ดอกเขาออกมาใหม่เนาะ ถ้าเก็บไว้นี่ก็จะโทรมนะคะ กิ่งนี้ต้องตัดนะคะ เพราะเขาไม่มียอดนะ ตัดเพื่อให้เขางอกใหม่นะคะ ดูไม่มีปลายนะคะ ไม่มียอด ต้องตัดค่ะ อ่า เสร็จแล้วค่ะ พุ่มนี้นะคะ สวยงามค่ะ แค่นี้ก็พอเนาะพอที่ไม่ให้เขาเกะกะไปทั่วนะคะ ต่อไปเราก็ไปทำตรงซุ้มหน้าประตูห้องกระจกนะคะ แต่งกิ่งหน่อยเพราะเนี่ยก็ดอกดกเหมือนกันนะคะ กิ่งเขาเล็กมากค่ะทุกคน รับน้ำหนักไม่ไหวเขาก็จะเอนลงนะคะ จัดเขาให้เป็นระเบียบหน่อยนะเสร็จแล้วก็มัดไว้นะคะ ให้เขาขึ้นข้างบนเนาะ หลังจากดอกร่วงหมดนะ พี่ก็ต้องแต่งให้เขางอกใหม่นะคะ สวยงามแล้วค่ะทุกคน ประมาณนี้ก็พอเนาะ เดี๋ยวเราแต่งกิ่งข้างล่างกันมั่งนะคะ พี่จะจัดให้เขาเอียงเข้าหากันนะคะ แต่เขายังไม่โตเนาะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เจอกันใหม่ค่ะคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ